สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานการประกวด The Presenter idol Thailand ซึ่งวันนี้ก่อนที่ทุกท่านจะไปชมกับน้องๆที่น่ารักที่นั่งอยู่หน้าเวทีของเรานะคะ ก่อนอื่นค่ะ โบนัสในฐานะพิธีกรที่ดำเนินรายการวันนี้ โบนัสมีการแสดงหนึ่งการแสดงค่ะ ที่จะมาให้ทุกท่านได้เพลิดเพลินกัน ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ดึงฉันมาทำไมเนี่ย เธอ เธอรำแบบนี้ได้ยังไง ทำไม ฉันรำไม่สวยตรงไหน ฉันไม่ได้ว่าที่เธอรำไม่สวย แต่หน้าเธอมาแบบเนี้ยเธอรู้ไหมว่าที่เนี่ยเขามีสปอนเซอร์เป็นอะไรอะสปอนเซอร์อะไรอะฉันก็มาลำอะเธอรู้ไหมว่าที่เนี่ยเขามีการทำหน้าให้เธอสวยได้มากกว่านี้อีก ทำอะไรอะฉันก็ทำแล้วนะ ตอนนี้ฉันก็พยายามใช้เทคนิค ช่างทำผมรู้จักไหมคะ ที่ดึงหน้าดึงคิ้วแบบเนี้ยด้วยเส้นผมสองเส้นสองฝั่งแบบเนี้ยค่ะ เคยเห็นไหมคะ โอ๊ยเธอ ถ้าเธอทำแบบเนี้ยถามจริงๆเหอะ ผมเธอไม่ล้านก่อนเหรอ ถ้าเธอยังทำแบบเนี้ยนะ ฉันเชื่อเลย เธอไม่มีเส้นผมอยู่บนหัวแล้ว ฉันขอร้องล่ะ เธออย่าไปเชื่อแรงโน้มถ่วงโลกมาก นี่ค่ะ ที่ธีรพรคลินิกเขามีค่ะ Face Lock เธอทำเลย คุณหมอเขาคิดค้นมากว่า สามสิบ ปี เธอไม่ต้องรอเธอแก่งำเหงือกนะคะ เพราะว่าแรงโน้มถ่วงไม่รอเธอค่ะ ไปไปทำกับฉัน ไป ขอบคุณค่ะ